ต้องเงินไปนะจะอัดคลิปไว้อบางเหน่อยโคตรอังนะโห่ฟังีุยอยู่อย่างไรเข้มน้องเก่งๆเขาไปเข้มพูดพูดแบบสุดยอดอ่ะพี่คิมเป็นเกสหญิงคนแรกครับที่เขามาพูดแล้วก็ท่าไม่รับ เป็นคนที่หลับง่ายมากเวลานั่งแบบเจออะไรเพลินๆแล้วเป็นช่องหลังอาหารด้วยนะหลัาอาหารแบบโอ้จำได้วันแล้วพี่โบมาโอ้โหหลังอาหาราตาจะไปแล้วหลังท้องกำลังตึงเลยจ้าหลังตาย,ย่อนพาเต้นมาเยอะเนื้อเพลงมาเยอะเอาให้ได้ เรากคยังไม่ชินนะมอะไรต่อเอาเนื้ก่อนเอานต้มาก่อนต่อแล้วมาจดสขาอัยาลอลลืมละลืมเลยไอยาไอยาริบาอยารบาอยาริบาไอยารีวันนี้คูจะเข้าไปตีความเพลงให้เด็กๆนะจ๊ะ